เอาไว้ได้
ใช่มันช็อตมันช็อต
โอเค
มันส่งกันไม่ได้ มาทางนี้ก่อน ถึงจะก่อนถึงจุดไคลแม็กซ์
อันนี้เดือนสิงหา
64
คือมัน มกรากุมภามีนาเมษาวาดไปเรื่อยนะ
อ่าครับ
มีนาเมษาพฤษภาวาดไปเรื่อยพฤษภา
ครับ ครับ ครับ
มิถุนากรกฎาสิงหาอันนี้สิงหา
ครับ
ชื่อยันแมงป่องสิงหามหาราช
อืม
อันนี้นะ มีคนอันนี้มองดูแล้วเหมือนอะไร
เหมือนกับรูปนกเลยใช่ไหม มา
บางคนบอกว่ามันเป็นนก
อ่าใช่
บางคนบอกว่าเป็นงวงช้าง <laughs> นี่คือพระนิพพาน
อ่าครับ
พระนิพพานอันนี้คือหางหรือเหล็กในแมงป่อง
อ๋อ
คือไม่เอาแมงป่องมาทั้งตัวเอาเฉพาะเหล็กใน
ครับ ครับ
เหล็กในนี่มาดูดเอาพลังของพระนิพพาน ในโลกในชีวิตเนี่ยมีอะไรใหญ่กว่าพระนิพพาน
ใช่ใช่
ไม่มีนะเพราะว่าบำเพ็ญภาวนาไปก็ต้องการบรรลุพระนิพพานนั่นแหละเพราะฉะนั้นพระนิพพานเนี่ยคือทุกสรรพสิ่งแล้วล่ะ
ใช่ ครับ ครับ
อยากได้อะไรแต่จริงๆพระนิพพานก็ไม่อยากได้อะไรนะแต่ว่ามันเป็นบารมีใหญ่
ใช่ใช่ ครับ
นั้นพอ หางแมงป่องนี่ออกมาที่เหลือนี่พวกนี้บริวารหางแมงป่องอันนี้คือเหล็กในนะ
อืม อ๋อ
เหล็กในแมงป่องเนี่ยบินไปไอ้สีทองนี่ก็คือ
ครับ
การเคลื่อนไหวของกาลเวลาจักรวาล
ครับครับ
นี่ยันไอ้หางแมงป่องนี่บินออกไปเพื่อเผยแผ่ธรรมะ
อ๋อ
อันนี้เป็นรองจากตัวนี้
ครับ
นี่สี่ทิศแมงป่องสี่ทิศเหล็กในสี่ทิศ 1 2 3 4มันเหมือนกงจักรเหล็กในนะมันจะหมุนติ้วติ้วไปเพื่อเผยแผ่
เป็นในทิศ อ่า ครับ อ่าอ่าอ่าเพื่อเผยแผ่นะครับ ด้านนี้เลยจ้ะ
ด้านนี้หมายถึงว่าสรรพสัตว์เวไนยสัตว์
อืม
มี หมูหมากาไก่วัวควายมนุษย์ อันนี้เป็นตัวแทนแต่อันนี้ผมเจตนาว่า
ครับ
คิดที่ภูผายนนะ จะเห็นรูปลักษณะแบบนี้
<laughs> เออครับครับครับ
รูปอันนี้คือแทนเวไนยสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่
ครับ
สีม่วงก็คือสีของผู้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเสร็จแล้วเขาบำเพ็ญภาวนาไป
อ๋อ อ่า
บำเพ็ญไป
อ่าครับ
จิตของเขาก็จะเริ่มสว่างขึ้นสว่างขึ้นก็กลายเป็นน้ำเงินสีเขียวสีเหลือง
เออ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  ครับ ครับ
สีเหลืองก็นุ่งผ้าเหลืองเลยนะแล้วก็จิตเขาก็เริ่มเหลืองขึ้น
ครับ
บรรลุธรรม
ครับ
เอาแล้วทำไมมีสองอัน ต้องมีศีลกับธรรมคู่กัน
อ๋อศีลธรรมด้วยเนาะ
ถ้าไม่มีศีลกับธรรม
อ่า
ทำอย่างเดียวไม่ได้
ใช่
ศีลอย่างเดียวไม่ได้ต้องคู่กันไปถึงจะบำเพ็ญภาวนาบรรลุ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ผ่านการเผยแผ่ธรรมะไปแล้วปฏิบัติก็จะหลุดพ้นได้รางวัลคือพระนิพพาน
อ่า อ่า
ยันนี้นะปู่น้อยมานั่งอยู่ตรงนั้นนะ เหมือนมีอะไร เดี๋ยวผมจะให้ดูใน YouTube มันมีโชว์
ครับ
action แกออกมาเลยนะ <laughs> จริงๆ
<laughs>
ผมติดไอ อะไรนะเขาเรียก ไอ ที่ไลน์น่ะ QR code น่ะไว้
อ๋อคุณอาคน
เวลามาดูก็สแกนปุ๊บผมอธิบายลงใน
อ๋อสแกน
YouTube แล้วนะ
อ๋อ ขึ้นมันจะขึ้นทันทีนะใน YouTube อาจารย์
ได้ อันนี้มีคนแซวไม่รู้อะไรวาดรูปมั่วไปหมดผมก็บอกไม่รู้ผมก็เอา สีทาบ้านอะ สะบัดสะบัดสะบัดไปมั่วเลยเพราะเขาบอกว่าวาดรูปแล้วไม่เป็นศิลปะผมบอกงั้นเอานี่แหละเปิดไปเลยไม่ต้องปะแล้วเปิดไปเสร็จแล้วผมก็เอาไปใส่กรอบพอเขาก็เห็นอันนี้ค่อยเป็นศิลปะ <laughs> เฮ้ยผมไม่ได้รู้
นี่แหละมุมมอง
แล้วแต่มุมมอง
ของแต่ละคนไม่เหมือน
จริงๆตรงนี้เป็นไอ้ยันแมงป่องหยินหยางนะครับ แต่ว่าเอาผ้าขาวมาปิดไว้ใช่ไหมอันนี้เป็นสีขาวครับ
อ๋อ อ่า อ่าที่มาปิดไว้ทำไมครับอาจารย์
เป็นประตูขึ้นชั้นสอง
อ๋อ
คือเวลาติดแอร์แล้วอากาศจะไม่ร้อนจริงๆเปิดได้นะครับเปิดได้
อ๋อ อ่าครับอาจารย์
เปิดได้แต่ว่า
ไม่เป็นไรอาจารย์
ข้างบนยังไม่เรียบร้อย
ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้มาถึงซีรีส์ใหม่ป่ะอาจารย์นี่
รุ่นใหม่ อันนี้ วันผมจำวันเวลาไม่ได้แต่เมื่อปีที่แล้ว อยู่ๆผมก็ลุกขึ้นมา เวลา 02:22 น.
ครับ
มองเห็นกระดาษที่เหลือๆอยู่นี่รู้สึกพี่ดิลกให้มาหรือเปล่าจำไม่ได้ ผมก็เลยสะบัดเลย
อืม
ใช้เวลา1 ชั่วโมงแล้วก็วาดสีแดงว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 ง
ครับครับ
วาด9รูปเสร็จแล้วก็ขึ้นไผ่ขึ้น
ครับ อ่าอ่า
เสร็จเมื่อ 03:33 น.เป๊ะเลย
อ่า
หมดพลังกลับไปนอนต่อ
หมด
รูปนี้ชื่อรูปไผ่แห่งพุทธะ
อ๋อ
คือ สีทองคือผู้บรรลุธรรม
ครับ
ไผ่นี่ก็คือตัวตนผู้บำเพ็ญภาวนา
ครับ
แล้วก็บำเพ็ญภาวนาไปแล้วละคายวางอัตตาตัวตนลงก็จะไปบรรลุธรรม
อ๋อ ครับ
อันนี้อยู่ใน ปรมิตสูตรนะครับ คือสุญญตาทุกอย่างจะไม่มีไผ่
อ่า
ไม่มีอะไรนะแต่เราจะมองเห็นรูปกับนามก่อนแต่พอเราบำเพ็ญภาวนาไปบรรลุไปใน
ครับ
บรรลุธรรมสีทองคือการหมุนวนเข้าไปในสภาวะจิตจนทิ้งทุกอย่างแล้ว
ครับ
ไม่มีโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอุปทานแล้วมันจะกลายเป็นสุญญตา
อ๋อ
นั้นรูปนี้ทั้งหมดมี9 รูปที่1ก็ให้พี่
อืม ตอนนี้เหลือหก
อะไรนะไอติมวอนอ่ะพี่วันชัยไอติมวอนไปพี่วันชัยสมทบเงินมาทำเรื่องน้ำ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ
ผมก็ให้ไปรูปหนึ่งไม่มีอะไรให้
ครับ
คนที่สองก็ให้ป้าอุไปที่กรุงเทพ
อ่า
รูปที่สามก็ติดไว้ที่ร้านกาแฟคำหอมก็
อ๋อมีหลายรูป
มีคนมาบูชา
อ่า
เป็นร้านอะไรนะ จำไม่ได้รู้สึกจะเป็นร้านชัยการช่าง
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดแต่ตอนนั้นก็แบบกันเองกันเองอะนะ
ครับใช่ใช่ใช่
จริงๆผมตั้งไว้อยู่ 3,000 นะ
ครับ
แต่ไม่มีคนมาเอาก็เลยลดราคาให้ก็เลยเอากลับมาโชว์แต่ตอนนี้ไม่ขายนะ
อ่า เยอะ เออ
3,000 ไม่ขายนะ ไม่ขายเพราะยิ่งไว้นานยิ่งมีราคา
ใช่ใช่ใช่คือรูปภาพอาจารย์เรามันเป็นตำนานอาจารย์ เพราะว่าเรา ต่อไปเนี่ยอาจารย์ ผลิตออกมาเวอร์ชันใหม่ๆรุ่นต่างๆที่อาจารย์เคยผลิตมาต่อไปอาจารย์ไม่ผลิตอีกก็ได้
ทำไม่ได้
ใช่ทำไม่ได้แล้ว
มันผ่านไปแล้ว
ใช่ใช่
อย่างรูปนี้เนี่ยผมหัดใหม่นะเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้มันตั้งแต่โน้น 62แล้วนะเนี่ย
ไม่ อืมอ๋อ
วันที่ 22เดือน
62 ใช่ใช่ ครับ
เมษา
ครับ
62อันนี้หัดวาดไผ่
ครับ
แล้วก็1 2 3 4
ครับ
คือทุกข์สมุทัย
อ๋อ
นิโรธมรรค
ครับ
ถ้าใครรู้อริยสัจสี่นี่ พิจารณาอริยสัจสี่ให้งอกงามขึ้นไปนะ
อืม
โดยมีศีลสมาธิมีปัญญา
ครับ ครับ
เราถึงจะวิมุตติคือพระนิพพาน
อ๋อ
รูปนี้คือความหมายของการปฏิบัติธรรม
ครับ
แต่พอใส่กรอบแล้วก็ รูปนี้ก๊อปปี้ที่หนึ่งในส่งไปถวายท่านได้เอาไปถวายท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์วัดถนนตาลเจ้าคณะอำเภอนาแก
อืม ครับ
โอ้รูปใหญ่กว่านี้นะ
ใช่ใช่
พอใส่กรอบไปให้ท่านท่านดีใจมาก
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นฉบับนะครับอันนี้ชื่อรูป
อ่า อันนี้ไม่ได้สลักวันที่นะอาจารย์นะ
มันเป็นรูปสไตล์แจ็คสันพอลล็อก
ครับ
คือตอนนั้น อยากคือไปดูใน YouTube แล้วเห็นเขาเอาสีมาเกลี่ย
อ่า
สาดไปนะแจ็คสันพอลล็อกเนี่ยศิลปินที่เมาดูดบุหรี่ปุ้ยเลยอายุ35
<laughs>
ปีตาย แต่รูปที่แพงที่สุดในโลกทุกวันนี้ต้องมีรูปของแจ็คสันพอลล็อก
เออ เออ
ผมก็เลยเอาสีมาสะบัดที่มาก็คือคุณแม่นะวันที่12สิงหาใครก็รักแม่นะ
เออ
พูดแต่เรื่องแม่โอ้แม่อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยแม่ผมตายแล้วผมก็ใจน้อยเลย งั้นคิดถึงแม่ว่าเอาไม้มา
อ่า
เอาไม้มาสะบัดเลย
อ่า
สะบัดคืนนั้นถึงตี 2อะได้ 7 ลูก
ครับ โอ้
7 หรือ 9 ลูกไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้ชื่อรูปกศิละมาตา
ตอนเนี้ย อืม
กศิละแปลว่าน้ำนมมาตามาตาก็แม่น้ำนมของแม่ที่เห็นนี่คือน้ำนมนะ
อืม อ๋อนั่น อ่า
ลูกมาดูดกินน้ำนมส่วนสีแดงนี่คือเลือดในอกแม่
เออ เออ
กันมาเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกินสีดำคือแม่ต้องทุกข์ทรมานเจ็บป่วยกว่าจะหา
เออ ครับ อืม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 ครับ
เงินทองมาเลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็เอาชีวิตจิตใจกันออกมาเป็นเลือดเป็นเนื้อและเป็นน้ำนมให้ลูก
ครับ อืมอืมครับ
นี่รูปนี้ผมก็เลยไม่ขายแต่ว่าที่ร้านกาแฟคำหอมนะ มอบให้ เนื่องจากว่า ร้าน คุณประสาทเนี่ยมีพระคุณ ผมก็เลยให้รูปกศิลามาตา2อันนี้เป็นกศิลามาตา3นะครับ
เออ เออ
แต่ที่ยังไม่ใส่กรอบก็มีนะ
อ๋อ
นี่ยันรุ่นแรก
อ๋อแน่นอนแน่นอนอาจารย์
ปี60 ที่วาดที่บ้านอาจารย์ประวิตรแหละ
ครับ อ๋อ
3 คืน
ครับ
ไปนอนอยู่3 คืน ได้ยันนี้มาคึกคักมาก
อืม
กันยา6027มารู้ทีหลังวันถวันดัชนี
อ๋อ
วันที่27แต่ไม่ได้เจตนานะคือไปตอนนั้นก็ไม่รู้ก็วาดไปรูปนี้ก็ ที่แรกก็อยากขายนานๆไปโอ้ ไม่อยากขายละเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไม่อยาก
ส่วนพวกนี้ก็เป็น รูปของ ตอนนั้นเราไปโชว์รูปอยู่ที่ โรบินสันนะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
คนอื่นเขาก็วาดรูปเป็นผมวาดรูปไม่เป็นผมก็เอารูปมามั่วเลย
ครับ
เสร็จแล้วก็มาใส่กรอบ นี่ก็ไอ้ตวัดขึ้นมาระหว่างที่นั่งผมดูแต่ลายมือเขา
อาจารย์ดูลายมือเก่งนะเนี่ย
อันนี้เป็นรูปที่มีคนมาต่างชาติมา กดไลค์มากที่สุดเลย
อ๋อรูปนี้อาจารย์นะ
รูปนี้กดไลค์มาก
ครับ
มีคนต่างชาติมากดไลค์มากประมาณ 60-70 คนนะ มากดไลค์รูปนี้แต่ผมก็ดูไม่ออกนะแต่คนต่างชาติชอบ มากดไลค์
ความหมายอาจารย์วาดตอนสื่อความหมายว่า
ศีลกระทำ
อ๋อสิ่งกระทำ
ศีลกระทำเมื่องอกเงยขึ้นแล้วก็จะมีใบไผ่ในกันหนึ่งไอใบเหล่านี้คือความเจริญนะครับสุดท้าย
อืม อืม อืมอืม
จิตของเขาจะบรรลุธรรมคือเป็นไผ่สีทอง
เออ ไปสีทอง
ใบไผ่สีทองคือจิตของเขาบรรลุธรรมแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ก็ คือมันศิลปินโนเนมเนาะ
อ๋อไม่โนเนม
อย่าเรียกว่าศิลปินนะ
อ่า
นักหัดวาดรูปยังก็เลยไม่ค่อยมีคนใส่ใจเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ก็เป็นเถาแห่งพุทธะ
ไอ้นี่ปี 61ป่ะเนี่ย64
64ครับคือเถาแห่งพุทธะนี่นะ
ครับครับ
มันเป็นจะไม่เห็นมีลวดลายแต่เถาพุทธะตัวนั้นอาจจะมีลวดลายนะ
อ่าครับ
อันนี้นะจะเป็นแต่เถาแต่ว่าไม่มีกิ่งก้านใบออก
เพื่ออาจารย์สื่อความหมายว่า
ปฏิบัติธรรม
อ๋อ
จะวาด9รูปแต่ว่ามันวาดได้ประมาณ6รูปนี่แหละ
ครับ
ก็เลยวาดในสไตล์นั้นไม่ได้ก็เลยเสียดายของมันขึ้นมาแล้วก็เลยมาวาดลงเพิ่มเติมอันนี้อาจจะมียันณอมตะมากมาก
ครับ
มาก มีปู่ฤาษีน้อย ทายไว้ว่าเจ้าของรูปนี้น่ะ เป็นเศรษฐีอยู่ที่ประเทศจีน
อ่า
ถึงวันหนึ่งเขาจะมาเอารูปนี้
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้ขายให้ใครก็ติดโชว์อยู่
เราเจ้าของ
เพราะ
<laughs> เราเจ้าของ
ทุกอย่างมีเจ้าของแต่ว่าจะถึงเวลา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เดือนกันยา
อ่า
ก็
ครับ
ยันแมงป่องกันยามหาลาภ
อันนี้ใช้เวลา
ทั้งหมดเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ45วัน
อืม
ยกเว้นว่า2รูปสุดท้ายนั่นน่ะใช้เวลานาน แต่อันนี้
อันนี้เริ่มสีสันเริ่ม